ท่านเฉินเย่ท่านกำลังหาอะไรอยู่ สิ่งที่ใช้ถนัดมือ เสียดายที่ไม่มีอะไรเป็นแท่งยาวๆ ก้อนหิน ท่านคิดจะถอยไปหน่อย ท่านเฉินเย่การโจมตีแบบนี้มันไม่สามารถ อะไรกัน วิชายุทธใช้ไม่ได้ผลเลย แถมความสามารถฟื้นฟูก็เร็วมาก แบบนี้ไม่เคยเจอมาก่อน แต่แบบนี้ก็ข้ามไม่ได้ไม่ใช่เหรอ นี่มันข้า ท่านเฉินเย่ท่านจะไปไหน การกดข่มมันมาได้นานขนาดนี้จะเสียเวลาอีกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไร ร่างเทพตนนี้ข้ามีวิธีจัดการ ตอนนี้สิ่งต้องให้ความสำคัญก่อนคือเจ้าแห่งเก้าโลกใต้พิภพ ศิษย์ของข้าไม่ถนัดรับมือกับปัญหาทางอารมณ์ที่ซับซ้อน เรื่องความสูญเสียที่คืนมาแล้วต้องเสียไปอีก ความเป็นความตายที่พรากจากกันไม่มีประโยชน์อะไรกับการเติบโตของนางในตอนนี้ ในเมื่อเป็นอาจารย์แล้วย่อมต้องเป็นผู้จัดการปัญหาแทนนาง ฝ่าบาท องค์หญิงยังมีชีวิตอยู่จนได้พบกับฝ่าบาทอีกครั้งนับว่าเป็นบุญแท้ ขอบพระทัยที่ทรงเมตตายกโทษให้พวกเรา ยกโทษ ยกโทษอะไร ฝ่าบาทไม่ใช่ส่งเนรเทศพวกเราไปที่เฮรา นางขโมยกุญแจขนนกทะเปลทมินไปหรือ เฮรา ใครกัน ในหมู่บริวารของข้ามีปีศาจแบบนั้นด้วยหรือ แต่ถ้าข้าบอกว่าจำไม่ได้ พวกนางคิดว่าข้าโง่เกินไป ไม่ได้ไม่ได้ แบบนั้นเสียต่อหน้าโยโย่แน่ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไปก่อนดีกว่า ขออภัยเจ้าค่ะองค์หญิงข้าผิดไปแล้ว ข้าไม่น่าพูดถึงนางแค่สัญญานั้นทำให้ฝ่าบาททรงหวนเรื่องถึงเรื่องไม่ดี ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วย เรื่องนี้ห้ามพูดถึงอีก ข้าอารมณ์ดีอยู่ก็ยกโทษให้ ขอพระทัยฝ่าบาทขอให้เปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ของพระองค์ส่องสว่างเหนือเก้าโลกใต้พิภพชั่วกาลนาน ท่านแม่ นี่เป็นกฎที่ข้าตั้งขึ้น ไม่ว่าเจ้าจะเป็นปีศาจหรือมาจากที่ใด ในแดนเก้าโลกใต้พิภพ ถ้าทำผิดก็ต้องกล่าวคำขอโทษ เมื่อได้รับการยกโทษแล้วจูบเท้าของอีกฝ่าย เรื่องนี้ก็เป็นอันจบห้ามใครขุดค้นอีก ภายใน3 วันยังคลี่คลายไม่ได้เมืองหมิงหวง จะเข้ามาจัดการและทั้งฝั่งฝ่ายจะถูกลงโทษสถานหนัก เข้าใจแล้วดังนั้นพวกนางคือ ตอนเจ้าเข้ามาก็เห็นแล้วไม่ใช่หรือ เห็นแล้ว นางเป็นหัวหน้าเผ่ามิงเหอ ใช่แล้วเจ้าค่ะ ขอถวายบังคมฝ่าบาท พวกนางคือสี่ราชันแห่งข้า หากมีเรื่องอันใดเกี่ยวกับดินแดนเก้าโลกใต้ภพที่เจ้าไม่เข้าใจก็ถามพวกนางได้เลย อีกสักครู่ข้าจะไขผนึกปีศาจทั้งหมดในดินแดนนี้ พวกเจ้าจงจำทำความสะอาดเมืองหมิงหวงให้เรียบร้อย พรุ่งนี้ข้าจะจัดพิธีราชาภิเษกของโยโย่ต่อหน้าสักขีพยานต่อทุกตน รับบัญชา เดี๋ยวก่อน ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์กลับมาแล้วหรือ ข้ามีเรื่องสำคัญต้องจัดการ ตามข้ามา เอ๊ะ เอ๊ะ ท่านลุงขุยยังมีชีวิตอยู่งั้นพวกท่านล้มเหลวสินะเรื่องของเขาไม่เร่งด่วนตอนนี้ต้องจัดการเรื่องของเจ้าก่อนหันหลังมาหันหลังแต่ว่าเชื่อฟังที่ข้าพูดท่านเฉินท่าน ข้าเป็นมารดาของโยโย่นะเรื่องแบบนี้เราทำไม่ได้หรือเปล่าปิดหน้าอกไว้ให้ดีอย่าให้เสื้อผ้าหลุดและอย่าส่งเสียงแปลกๆมารบกวนการวิจัยของข้า เป็นอย่างที่คิดจุดที่อำนาจของเทพเกาะติดเหมือนกับของอี้อยู่เลยเพียงแต่ตลอดเวลาที่ผ่านมากงกงไม่เคยตรวจสอบร่างกายของนางอย่างละเอียด กาลเวลาหลายล้านปีทำให้นางใช้พลังไปกับการค่ายกลพลังเทพถูกเผาผลาญอย่างหนักความเสียหายจากการแบ่งแยกอำนาจของเทพก็รุนแรงกว่าที่คิดไว้แต่ยังดีที่ยังไม่ถึงขั้นกูไม่กลับ สวมเสื้อผ้าเถอะแต่ ตรงนั้นข้าเอื้อมไม่ถึงแล้วเสื้อผ้าที่ท่านคงไปถอดที่นี่ก็ไม่มีคนใครที่นี่ก็ไม่มีใครอื่นท่าน รู้แล้วรู้แล้ว อีกไม่นานข้าจะสลายไปขอร้องอย่าบอกเรื่องนี้กับเสี่ยวยัวเลยเวลาที่ข้าอยู่กับนางมีน้อยข้าจะตายไปนางคงโศกเศร้าไม่เกินขอแค่ให้คิดว่าเป็นการทดสอบครั้งหนึ่งก็เพียงพอก่อนตายข้าจริงๆแล้วข้ามีความปรารถนาเล็กๆน้อยๆหนึ่งข้อข้าอยากจะสัมผัสความรักหวานชื่นเหมือนกับในนิทาน ยังไม่ถึงเวลาจะพูดเรื่องตายข้ามีวิธีช่วยเจ้าให้รอดท่านเอ๊ะ เมื่อกี้ท่านว่าอะไรนะข้ามีวิธีช่วยเจ้าให้รอด แต่ข้าเป็นเจ้าแห่งโลกนี้เองก็ยังไม่สามารถให้สองเจตนารมณ์ร่วมกันได้ท่านบิดาของศิษย์คนที่สามของข้าเคยใช้ วิชาโบราณผู้หลบเลี่ยงกฎแห่งเทพเจ้าแห่งกาลเวลาและสามารถคงอยู่ในฐานะร่างเทพได้อย่างสมบูรณ์แบบข้าคิดว่าวิธีนี้คงใช้กับเจ้าอี้โหยได้เช่นกัน นี่เป็นวิชาที่ข้าปรับปรุงตามขั้นตอนคุณสมบัติเก้าโลกใต้พิภพเจ้าลองว่าเรียนรู้ได้เร็วแค่ไหน ท่านลุงเขยเคยสอนอักษรหัวเซี่ยข้าตามตัวสอนข้ารู้จักทุกตัวแต่พอรวมกันแล้วกลับไม่เข้าใจ เช่นนั้นคงต้องใช้วิธีที่สองยังมีวิธีสองอีก จัดหาสถานที่ที่เงียบสงบให้ข้าห้องของข้าก็ได้ห้องของข้าเงียบสงบที่สุดแล้วได้ ข้าต้องใช้เวลาทบทวนวิถีแห่งชีวิตเพื่อชะลอการแตกสลายของเจ้าพยายามอดทนไว้ ข้าจะพยายามหลังจากนั้นแล้วลัน ปลดผนึกต้องห้ามทั้งหมดของเก้าโลกใต้ภพแล้วนำพลังเผ่านั้นเข้าสู่ปราสาทเจ้าต้องช่วยข้าในการทำความเข้าใจวิถีแห่งเก้าโลกใต้พิภพ ข้าจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ใหม่แห่งดินแดนเก้าโลกใต้ภพนี้เอง